สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราทำโจทย์เรขาคณิตกันหนึ่งข้อนะ เรขาคณิตวิเคราะห์และตรีโกณมิติเป็นเครื่องคิดเลขของเรขาคณิตโบราณ คำถามในที่นี้นะ A B C D เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เอ บี ยาวหกเซนติเมตร เอ อี ยาวสองเซนติเมตร มุม บี อี ซี สี่สิบห้า องศา ให้หาพื้นที่สามเหลี่ยมสีเขียว มีค่าเท่าใด วิธีที่หนึ่งให้มุม เอ บี อี เป็นแอลฟา แทนของมุมนี้ก็ด้านตรงข้ามมุมหารด้วยด้านประชิดมุมก็สองส่วนหกนะหรือหนึ่งส่วนสามนั่นเอง ขั้นที่สองนะ พอเรารู้ว่ามุมนี้เป็นแอลฟามุมนี้ก็เก้าสิบลบแอลฟานะมุมนี้โจทย์ให้มาสี่สิบห้าองศามันมุมนี้ก็เก้าสิบบวกแอลฟาลบสี่สิบห้า แต่เนื่องจากมุมนี้เป็นมุมฉากอีกมุมนี้ก็เลยสี่สิบห้าลบแอลฟา วางขั้นที่สามก็นะสามเหลี่ยม ซี ดี อี แทนสี่สิบห้าลบแอลฟานะ ด้านตรงข้ามมุม K หารด้วยด้านประชิดมุม ซี ดี คือหก แทนของมุมผลต่างนะแทนสี่สิบห้าลบแทนแอลฟาตัวล่างก็หนึ่งบวกแทนสี่สิบห้าคูณแทนแอลฟา แทนสี่สิบห้าองศาคือหนึ่งแทนแอลฟาหาไว้แล้วหนึ่งส่วนสาม แทนค่าลงไปนะแก้สมการหาค่า k พอรู้ว่าตัว k มีค่าเป็นสามก็แปลว่าความยาว เอ ดี ห้าเซนติเมตร บี ซี ก็ห้าเซนติเมตรด้วย นะพื้นที่สามเหลี่ยมสีเขียวก็หนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง นะสิบห้าตาราง เซนติเมตร การทำโจทย์บางครั้งนักเรียนอาจจะมองเห็นภาพอีกแบบหนึ่งนะ ลากเส้น อี เอฟ ตั้งฉากนะ พอมุมนี้แอลฟา เอ บี กับ อี เอฟ ขนานกันมุมนี้ก็แอลฟาด้วยนะ มันมุมนี้ก็เลยสี่สิบห้าองศาลบด้วยแอลฟานะ อ่ะมาดูเป็นขั้นเป็นตอนในแบบที่สองกันนะ ลากเส้น อี เอฟ ตั้งฉากกับ บี ซี นะ มัน บี เอฟ ก็ สองเซนติเมตรนะ อี เอฟ ก็ หกเซนติเมตร แทนแอลฟาคิดแบบเดิมนะด้านตรงข้ามมุมหารด้วยด้านประชิดมุมก็หนึ่งส่วนสาม ถัดไปนะสามเหลี่ยมรูปนี้นะ ซี อี เอฟ นะ แทนนะสี่สิบห้าลบแอลฟานะด้านตรงข้ามมุม หารด้วยด้านประชิดมุม นะก็ ซี เอฟ ส่วน อี เอฟ งั้น ซี เอฟ ส่วนนี้นะ ก็คือหกคูณแทนสี่สิบห้าลบแอลฟา พื้นที่สามเหลี่ยมสีเขียวนะ หนึ่งส่วนสองคูณฐานคือ บี ซี คูณสูงคือ อี เอฟ นะ บี ซี ก็เป็นสองบวกกับ หกแทนสี่สิบห้าลบแอลฟา นะ หนึ่งส่วนสองคูณเข้ามาหกคูณเข้ามาก็หกบวกสิบแปดแทนสี่สิบห้าลบแอลฟานะ ก็ใช้สูตรแบบเดียวกันนะ แทนสี่สิบห้าเป็นหนึ่งแทนแอลฟาคือหนึ่งส่วนสามคำนวณแล้วได้พื้นที่เลยสิบห้าตารางเซนติเมตรนะถ้าวิธีนี้ก็ได้พื้นที่โดยไม่ต้องรู้ว่าความยาว อี ดี คือสาม นะ มันก็แนะนำสองวิธีนะ เลขาคณิตวิเคราะห์ตรีโกณมิตินะเป็นเครื่องคิดเลขของเลขาคณิตโบราณในที่นี้เราก็เลือกใช้ตรีโกณมิติ นะคำนวณหาพื้นที่สีเขียวกัน เอาละนะสนใจสาระน่ารู้ในแนวนี้ก็ติดตามได้ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ